มาครับเพื่อนมาไต่แรงกันใน อี พี ที่สามนะครับประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมขึ้นห้าแต้มนะครับเบื้องต้นฝั่งนั้นขึ้นเป็นส่งปุ้มนะครับ ส่งอีปุ้มนั่นแหละครับเออ เขาขยับเข้ามาอย่างนี้ครับผมเลยแทรกกินเลยนะครับขึ้นเป็นกองโจร เขาขยับลงแล้วก็ยกห้าไปเก้านะครับนึกว่าจะเดินสาม สอง ยี่สิบแปดนะครับขยับหนีบเข้าไปครับ โดนสองทันทีครับยิงสองเข้ามุมอย่างนี้อันตรายนะครับลำบากเลยทีเนี้ยเออแต้มนี้แพ้ประจำไม่เคยจำ <laughs> ถ้าเราเดินสิบไปสิบห้าหรือสิบไปสิบสี่นี่โดนล่มนะครับเรียบร้อยเลยนะครับ เสียเปรียบทันทีต้องขยับนี่แหละครับสองไปเจ็ดนี่แหละครับที่ขยับได้นะครับ นี่ขึ้นไปนะครับมาดูครับว่าเขาจะเดินตัวไหนนะครับทีนี้เขาขยับอย่างนี้เราก็ขยับสิบ สิบห้าได้แล้วนะครับเออขึ้นไปนะครับ เขาขยับสิบหก สิบสองนะครับเข้ามุมถ้าเราเดินเจ็ดสิบเอ็ดเขาก็จะเดินยี่สิบแปดถ้าเราสิบหกเขายี่สิบสี่แล้วหมดนะครับเอองั้นก็ไม่ไปครับไปตาสิบแล้วกัน <laughs> แล้วก็ขยับขึ้นครับนี่เนี่ย เขาขยับลงมาแล้วก็ขยับไปเข้าฮอตนะครับเพื่อนๆในจังหวะนี้เขาขยับลงอย่างนี้ครับเราสละไว้ตัวหนึ่งครับไว้ต่อขึ้นไปอย่างนี้ดูท่าจะไวกว่านะครับ ทีนี้ก็เข้ากินซะเลยนะครับเขาก็หลบสิครับเออ เขาจะทำอะไรเราก็ไล่กินครับ ไล่กดนะครับต้องมีฟรีสักตัวแล้วครับเนี่ยไอ้ตัวนี้ตอนแรกมีแผนนะครับถ้าเขาเดินหกไปเก้าเราจะโยนยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้านะครับถ้าเดินฮอตถอยหลังกลัวเขารู้ครับเลยมาเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเขาต้องต่อนะครับจังหวะนี้ต่อขึ้นมาแล้วค่อยดึงฮอตวิ่งสายกลางเอานะครับ มาดูกันครับจะอยู่ไหมนะครับเออ <laughs> ดูครับว่าเขาจะเข้าตาไหนนะครับคงจะเป็นตาหนึ่งอยู่แล้วครับเขาเสียบอย่างนี้ก่อนนะครับ ผมก็ยกขึ้นนะครับถ้าเขาขยับเบี้ยกับฮอตตาสองเราก็จะขยับสิบ สิบห้านะครับค่อยโยนยี่สิบสอง ยี่สิบหกแล้วก็ สามไปเจ็ดกินสองวัดกันที่หมากสูงแต่เขาไม่เข้าครับขยับฮอตออกอย่างนี้เราก็มุ่งหน้าสู่ฮอตนะครับ คงไม่ขยับเข้าฮอตเลยนะครับช่วงนี้เขาขยับฮอตไปตายี่สิบเจ็ดเราเข้าฮอตทันทีนะครับ ต่อไปเป็นจังหวะสำคัญของกระดานนี้ครับเขาขยับฮอตมาอย่างนี้นะครับเราก็จัดการทิ้งล่มเลยแล้วกันนะครับ ก็จับกลางกินสองสวัสดีคมสองสองนะครับแต่เราเหลือฮอตสองทีนี้ ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับในกระดานแรก ต่อฮอตทิ้งนะครับนี่เรียบร้อยครับจบในกระดานแรกเราชนะไปนะครับโอ้แบบหืดจับนะครับมาต่อกันในกระดานที่สองเลยนะครับเราเดินก่อนบ้างนะครับขึ้นมาตรฐาน เดินแบบสบายใจเลยครับชนะมาแล้วนี่กระดานแรก ฝั่งนั้นขึ้นขยับเป็นกองโจรนะครับผมก็เลยดันขึ้นไปเลยนะครับเดินแบบความเพลิดเพลินเลยนะครับ <laughs> ขยับขึ้นไปครับ นี่เนี่ยดันอย่างเดียวนะครับอ้าวทีนี้จะโดนสองแล้ว อืมมาดูตัวอีกทีนะครับ ทำยังไงล่ะครับเอาเข้ามุมไปซะก่อนนะครับหน้าคุยกับข้างฝาหนึ่งตัวแล้วครับ เขาก็จัดการนะครับต่อสองขึ้นมาเลยนะครับโอ้ขึ้นมาตากากครับมากดไว้เลยทีนี้เราก็ขยับสิบสามไปเก้านะครับเผื่อเขาเดินสิบเอ็ด สิบห้าจะได้กดสามซะนะครับไม่หลงนะครับเขาแม่นนะฮะเออนี่งานหยาบของเราแล้วละครับขยับสาม สอง ยี่สิบแปดขึ้นไปนะครับบังคับให้เขาเดินได้เจ็ดสิบเอ็ดตัวเดียวนะครับลงมาเราก็ขยับขึ้นกักไว้ครับ เนี่ยเดินในตัวเดียวแล้วครับสิบเอ็ด สิบห้านั่นแหละครับปัญหาคือถ้าเราขยับยี่สิบสาม สิบแปดถ้าเขาเดินยี่สิบสอง ยี่สิบห้านี่ เราจะเข้าฮอตไม่ทันนะครับเราต้องเสียสละแต่เราจะได้ฮอตสองแต่เสียเปรียบเบี้ยไปหนึ่งตัวนะครับเขาขยับหลบนะครับเขาไม่ทำอย่างที่เราคิด เราก็ขยับขึ้นฮอตเลยแล้วกันนะครับ ต่างคนต่างมุ่งหน้าสู่ฮอตครับ เขาก็มาต่อขึ้นฮอต เราก็จูงแขนกันเข้าฮอตนะครับ เขาเข้าฮอตเราเข้ากินนะครับนี่เนี่ยเขาก็หนีการกินตามระเบียบนะครับเออละม่อมจับไม่ได้ <laughs> ระเบียบก็ต้องหนี จังหวะเกมน่าจะเสมอกันได้ง่ายๆนะครับแต่เราชนะมาแล้วกระดานหนึ่งครับนี่เสี่ยงซะเลยนะครับเส้นซะหนึ่งที เพื่อดึงตัวนี้เข้าฮอตนะครับอ่า เขาขยับมาจะต่อฮอตออกก็ต้อง โยกฮอตหลบซะก่อนนะครับหนึ่งทีนะครับขยับไปตาเจ็ดซะก่อน ต่อไปเป็นจังหวะสำคัญของกระดานนี้เลยนะครับเพื่อนๆถือว่า สุดยอดมากครับเออมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงเขาคิดอยู่นานมากครับก่อนขยับสิบห้า สิบเก้าเห็นอย่างนี้แล้วนะครับ ก็เลยตัดสินใจเข้าฮอตซะเลยนะครับอ่าเต็มที่ก็คนละตัวว่าอย่างนั้นอ่าเราค่อยต่อฮอตออกทีหลังเข้าฮอตกินซะเลยนะครับ แต่มาดูนี่ครับจังหวะนี้นะครับเออเขาฮอตมาจับตรงนี้ครับปล่อยเรากินไปนะครับ ค่อยต่อสองจังหวะนี้เรียบร้อยครับโลกไม่เป็นอย่างที่เห็นนะจ๊ะ <laughs> แพ้ไปครับมาต่อกันในกระดานที่สามที่สี่เลยนะครับเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับอีกสองกระดานนะครับ กระดานแรกเราเดินก่อนนะครับผมขยับขึ้นค้ำสูงครับดมต่อตัดข้างออกไปเรียบร้อยครับขยับขึ้นไปใหม่ครับ เราก็ยกขึ้นด้านขวานะครับ และก็กางแขนสามพุนพลเราออกนะครับ พร้อมฉีกลงมุมไปอีกหนึ่งตัวนะครับ เขาขยับสองมาหกแล้วก็ยกขึ้นเป็นสามเหลี่ยมสั้นนะครับเขาขยับหกมาสิบแล้วก็ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ขึ้นไปครับ เขาขยับเป็นสามเหลี่ยมกลางกระดานครับ ผมก็เลยขยับแทรกเข้าไปเลยครับจังหวะนี้แต้มนี้เราคิดอยู่พักนึงครับก่อนต่อขึ้นมาจังหวะนี้ครับ ต่อขึ้นมาผมก็ต่อไว้ทันทีเลยนะครับ ไม่เอาไว้นานนะฮะนี่เนี่ยต่อขึ้นไป มาดูครับว่าเขาจะขยับตัวไหนเขาขยับลงมาเราก็ขยับเบี้ยเราไปค้ำไว้ครับเขาก็ลงมากดเบี้ยตัวล่างเราไว้นะครับตัวต่ำสุด เราก็เสียบขึ้นไปเสียบไปปั๊บเขาต่อเข้ามุมจังหวะนี้ทันทีครับ แล้วก็ขยับขึ้นครับอ่ากล้าต่อหรือเปล่าสองสองเอาเฉยเลยนะครับตอนนั้นเวลาไล่ตูดครับก็เลยตัดสินใจไวนะครับเป็นอย่างนี้เราก็กดเลยครับ เรียบร้อยนะครับ ในกระดานแรกเป็นของเราไปนะครับมาต่อกันในกระดานที่สองเลยครับกระดานที่สองนี้จะบอกเลยว่าดราม่า ท้ายกระดานนะครับกระดานนี้เป็นเราเดินหลังบ้างครับฝั่งนั้นเดินก่อนนะครับเขาขยับขึ้นค้ำสูงเลยครับ ผมขยับเป็นทรงห้าแต้มนะครับในเบื้องต้นนะครับ เขาดูท่าแล้วจะเป็นมาตรฐานผมต่อตัดข้างเหมือนกันครับแหมตาที่แล้วตัดเรา ตอนนี้เราตัดบ้างครับต่อไปเป็นจังหวะสำคัญของกระดานนี้เลยครับผมขยับสองไปหกนะครับ เขาก็จัดการทิ้งล่มทันทีครับนี่นะ ผมโดนล่มแบบนี้บ่อยนะครับ ส่วนมากก็จะเสมอนะครับ มาดูท่านนี้จะเสมอได้หรือเปล่านะครับกินเสร็จปั๊บเราก็เปิดนะครับเปิดบังคับเข้าฮอต แล้วก็จะการต่อออกทันทีนะครับฮอต ทีนี้มาเหลือสาม สามเท่ากันนะครับ มาดูเขาก็จะเดินตัวไหนเขาขยับมาเราขึ้นกักไว้ก่อนนะครับ ตัวสำคัญครับนี่ครับขยับอย่างนี้เราแทรกกินเลยครับเป็นเพื่อนๆจะทำยังไงครับในจังหวะนี้เขาเลือกที่จะปิดนะครับ เราก็มุ่งหน้าสู่ฮอตนะครับ แล้วก็จะมีฟรีแน่นอนแหละครับไอ้สองตัวที่ห้อยอยู่นะครับเลือกกินได้ตามสบายเลยครับนี่สอยตัวบนก่อนแล้วกันนะครับ เขาก็ขยับลงครับ แล้วก็ไปเข้าฮอตอีกสักหนึ่งตัวครับผม มาดูกันครับ ก็ต่างคนต่างเข้านะครับ เราก็เข้าไปเลยนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับ ดูท่าแล้วจะเป็นของเรานะครับในขณะนี้ มาดูกันครับ ขยับลงอย่างนี้แล้วก็เตรียมตัวต่อฮอตออกแค่นั้นเองนะครับ มาดูกัน ถ้าเข้าจังหวะนี้เลยก็จะต่อเอาเบี้ยต่อออกนะครับเขาเลยขยับฮอตก่อนนะครับ ขยับฮอตก่อนก็ต่อออกเหมือนเดิมครับเอาตัวฮอตออกสักหนึ่งตัว เหลือสองหนึ่ง ฝั่งนั้นจะเอาอะไรมาสู้นะครับแต่พยายามดีครับเออจะจับกินเรานั้นยากมากครับเออจะเอาอะไรมาชนะนะครับ เอา ฮอตเราไปไหน <laughs> แล้วไม่ทำไมไม่ขยับหนี เออ เรียบร้อยนะครับมาต่อกันในกระดานแถมครับกระดานแถมนี้เราเดินก่อนนะครับผมเลยขึ้น
มาตรฐานรับกองโจรกึ่งห้าแต้มนะครับ ห้าแต้มกึ่งโจร มาดูครับว่าจะเป็นยังไง ฝั่งนั้นเข้าตำแหน่งโจรแล้วครับแล้วก็ขึ้นเป็นห้าแต้มนะครับในภายหลังเขาขยับขึ้นมุมด้านซ้ายเราก็ต่อทันทีครับต่อเสียบเข้าไปนะครับเพื่อนๆขยับสองมาหกด้านฐานนะครับสองขาเราก็ขยับขึ้นไปครับ ในจังหวะนี้นะครับผมขยับขึ้นมุมซะก่อนนะครับเพื่อจะได้เดินได้สะดวกนะครับเขาขยับหนึ่งมาห้าเราก็ยกหางขึ้นไปครับ จังหวะนี้เขาตัดสินใจต่อครับเพื่อนๆนี่เราก็ยกกันเลยครับ เดินลำบากเลยครับกันตัวนี้อยู่เลยนะครับเดินสิบเอ็ด สิบห้าโดนสามนะครับ เจ็ดมาสิบโดนแทรกกินฟรีนะครับเป็นเพื่อนจะเดินตัวไหนครับจังหวะนี้เขาตัดสินใจยกเจ็ดมาสิบเราก็แทรกกินนะครับ ไปซะก่อนหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มุ่งหน้าสู่ฮอตนะครับจังหวะนี้เข้ากินเลยดีไหมครับเพื่อนเข้ากินได้นะเข้าไปเลยครับเข้ากินตาสองครับมาดูเขาจะหลบหรือจะปิดนะครับเขาขยับหลบเราก็กดหลังนะครับ จะกินสองนะครับนี่เขาบอกเชิญเลยเพื่อนมางั้นนะอ่ะเราก็จัดการครับโยนสอง ตามคำขอนะครับแต่เรายินมาฝั่งนี้นะครับ สองแรกสองครับ นี่ครับแล้วก็ต้องกินอีกตัวหนึ่งนะครับถ้าไม่หลบหลบก็ฮอตไปแล้วก็ต่อออกครับหมากเราเยอะนะครับเพื่อนๆเราก็เรียกออกให้หมดนะครับจังหวะนี้ก็จับกินนะครับ เกมจบตรงนี้เลยนะครับเขายอมแพ้ไปในจังหวะนี้ครับเจอกันที่หน้าครับหมากฮอตสนุกสนุกครับผมสวัสดีครับ